วันนี้ก็พี่เช็ค เจ้าของร้านเพชรสิบสาขาเออท่านเป็นชาวอินเดียนะท่านก็พูดภาษาไทยชัดเลย
ครับ ครับ
วันนี้ก็มาอีกวันหนึ่งวันที่ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่หกสิงหานะ
ครับ
พี่เช็คก็เมื่อวานก็หายใจไม่ออกใช่ไหมเพราะพี่เช็คนี่ก็ เขาเป็นหัวใจอยู่แล้ว
ไปหัวใจสามเส้นบอลลูน
เขาเรียกว่าทำอะไรนะ
บอลลูนสามเส้น
บอลลูนสามเส้นแต่เมื่อวานตอนสี่ทุ่มหายใจไม่ออกใช่ไหม
ครับไม่ออกเลย
ผมก็อัดพลังให้แล้วกลับไปนอนหลับดีไหม
ครับ นอนหลับดีเลยไม่ได้เป็นหายใจที่เป็นคล่องหายไปเลย
หายไปเลย
หายไปเลยมันจะไม่ได้มันรู้สึกว่าคุณปกติเลยไม่ได้เป็นอะไรเลย
ก็คือผมอัดพลังให้ดีแล้ว
ครับ
วันนี้ก็มาซ้ำอีกนะฮะแต่เป็นวันนี้อ่าวันนี้ก็เป็นวันพุธใช่ไหมเมื่อวานมาวันอังคารใช่ไหม
มัน ครับ วันอังคารใช่ครับสี่ทุ่ม
วันนี้วันพุธก็อัดพลังให้
ครับ
อันนี้ก็ร่างกายก็นิ่งเป็นปกติแล้วนะ
ดีขึ้นดีขึ้น
ผมดูแล้วเนาะ
ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมเมื่อเมื่อคืนนอนหลับทั้งคืนสบายไหม
เยอะเยอะเลย ทั้งคุณสบายเลยก็นี่หายใจที่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์คล่องเลย
เออห้องคล่องเลยวันนี้อัดพลังเพิ่มอีก
อาจมาพลังเพิ่ม
เนี่ยพ่อแม่พี่น้องที่มีทุกข์เนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ
หลายท่านเลยเราช่วยฟรีนะฮะดูหมอฟรีทำพิธีแก้คุณไสยอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ฟรีนะมาวันจันทร์ ถึงวันศุกร์นะฮะบ่ายโมงถึงประมาณห้าโมงเย็นน่ะนะฮะ ช่วยฟรีดูหมอให้ฟรีแก้คุณไสยอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ฟรีเออรบกวนพี่เช็ค ชกชวนเป็นภาษา
อินเดีย
อะไรนะ
ภาษาอินเดีย
เออภาษาอินเดียเเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องอินเดียนะฮะ หรือทั่วโลกอ่ะเราทำให้ฟรีนะ
जितने भी इंडियन
ฮะ
भाई बहन हैं यहाँ पे फ्री होता है और यहाँ ऐसा असर होता है। एक बार आप आके अपने जो भी तकलीफ है उससे आप मदद कर सकते हैं। आप यहाँ पे आइए, ये आपको फ्री में हेल्प भी कर देंगे और आपका जो काम है, शरीर की जो बीमारी है उससे दूर में आपको हेल्प पूरा पूरा मिलेगा।
ติดต่อ มาทางพี่เช็ค
ये मैं आपको मैंने खुद ने
ก็ได้เบอร์มือถือพี่เช็คก็ได้
मैंने खुद ने यहाँ पे सब चीज़ देखा है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप यहाँ पे आइए और इस चीज़ का ओके। अगर आपको कांटेक्ट करना है तो मेरा नंबर लिख लीजिए zero nine four nine six nine two five three five. ये नंबर पे आप मुझे कांटेक्ट कर लिए, मैं आपको यहाँ का
ให้พี่เช็คพา มาก็ได้เราช่วยฟรี
हर चीज़ का वो करूँगा आपको आपके लिए,
ช่วยทุกศาสนาเลย ครับ
आपकी मतलब कि सेहत के लिए अच्छा है। आप आ सकते हो, आके आप देख लीजिए, अच्छा है। मैं तो करके आया हूँ, मुझे बहुत अच्छा है। और मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी, मेरी तो हालत अच्छी हुई, आप लोग भी अच्छे हो। मैं हर चीज़ कर चुका हूँ यहाँ पे, ओके है, हर चीज़ फ्री में होता है और अच्छा काम होता है। इसलिए मेहरबानी करके खुद की अगर इलाज कराना चाहते हो आप यहाँ पे आइए, आपका इलाज फ्री में अच्छा हो जाएगा।
พี่เช็คเอ่อพี่เช็คขอพี่เช็คเชิญชวนเป็นภาษาอังกฤษอีกภาษาหนึ่งแล้วกันนะพี่เนาะ
ภาษาอังกฤษอ่ะอ่าได้ครับ
แล้วแล้วมือถือมาที่พี่นะติดต่อมาที่พี่เช็คนะ
ใช่ครับ โอเค
เราช่วยฟรีเราช่วยฟรี
Then some people have the problem about how your body have pain. I think that you come here is free and good for you, your health and all things. I want you come here and I want, I already here is good. I think I, I want all people come here, here to Clean your problem, and he can pain and he can help you very well. You can come here. It's free and it is not expensive. You can contact me zero nine four nine six nine two five three five. My name is Sheikh. I can take you here free. Don't worry. Thank you.
ครับ ขอบคุณครับพี่เช็คครับ ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ สวัสดีครับอ่า